สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็โดนเรียกไปฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ที่อังกฤษเนี่ยเขาส่งมาทางโทรศัพท์เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกเวลานะคะ แล้วก็วันที่จะต้องไปฉีด ประเดี๋ยวเราก็จะได้ฉีดวัคซีนโควิดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้ไปฉีดวัคซีนแล้วโควิด สิบเก้า วัคซีนที่ฉันจะได้ฉีดในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันเป็นวัคซีนของ Oxford นะคะ University เดี๋ยวเราไปดูกัน เชฟทอมจะไปส่งนะคะ ที่สถานที่ที่ฉันจะต้องไปฉีด นั่นเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่ฉันจะมาฉีดวัคซีนเพื่อนๆ สุดๆเลย สุดของถนนค่ะ ตึกนั้นเห็นไหมเอ่ย เป็นนะคะ สถานที่หาหมอด้วยนะ เป็น local จี พี นะคะ ที่ย่านไอซ์เวิร์ด บ้านเก่าเพราะฉันยังไม่เปลี่ยนนี่ค่ะ
Sign. Should be easier with all the boards gone, actually.
เรียบร้อยเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประสบการณ์ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่ฉันฉีดเนี่ยเป็นตัวของ Oxford University เพื่อนๆค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเจ็บหรือเปล่า ภายในห้องอะนะคะ เขาก็จะแบ่งกัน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 นะ เอาฉากมากันกัน แล้วคนที่มาฉีดเนี่ยคือเอาจริงๆมันจะต้องตามลำดับของอายุอะนะคะ คนแก่ก่อน แล้วก็คนที่เป็นโรคนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ โรคประจำตัว แล้วพอดีชำโชคดีไง คือชำมีบันทึกประวัติของการที่เราเป็นหอบอะนะคะ แล้วก็ที่ไปเอ็กซเรย์ป่งเอ็กซเรย์ปอดก็เลยได้นะคะ อย่างรวดเร็วเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าถามว่าตรงที่เขาฉีดอะมันเป็นยังไง ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คือตอนฉีดนะ เข็มเล็กนิดเดียวมือเบามาก เข็มมันตีดเดียวบางๆอะนะคะ คือบอกตามตรงไม่ได้น่ากลัวเลยอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจาะเลือดยังเจ็บกว่าอีกเพื่อนๆ เออโอ้ยก็เขาบอกว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วตอนนี้ก็รออีกเออสามเดือนนะคะสิบสองอาทิตย์นะ ประมาณนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวทางนี้เขาก็จะติดต่อชำมา เป็นการฉีดวัคซีนรอบสองนะคะ จากตอนนี้เดือนมีนาคมอีกสามเดือนนะคะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาโอ้ยวันนี้อากาศดีมาก ได้ฉีดวัคซีนแล้วนะเจอเข็มแรกของเรา เดี๋ยวทีนี้ดู side effect หรือกันนะ ว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่า side effect เนี่ยมันก็จะมีเอ่ออาการปวดหัวนะคะ อ่อนเพลียนะ เราต้องดู side effect นะคะ เดี๋ยวดูด้วยกัน เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เนี่ยแหละมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ แต่ side effect เนี่ยเขาบอกว่ามันก็เดี๋ยวก็จะหายไปในวันสองวันเพื่อนๆโอ้ยคนก็มาฉีดกันทยอยกันฉีดเพื่อนๆเห็นนะเออ วันนี้เขาก็เขาไม่เขาก็ถามด้วยนะในใบอะว่าเออคุณแพ้อะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะคะโทรหาคุณนายมันนี่ดีกว่า เมาเรื่องฉีดวัคซีนเพื่อนๆฮัลโหลแม่
เออว่าไงลูก
ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว วัคซีนโควิดอ่ะ
สบายใช่ไหม
ไม่ มันไม่เจ็บไอตอนฉีดอ่ะไม่ไม่เจ็บเลย ไม่น่ากลัวเลยแม่เพราะว่าเข็มมันเล็กนิดเดียวเขาแทงเข้าไป แทงเข้าไปแค่ห้านะห้าวิแค่นั้นเองปุ๊บแป๊บเดียวเอาออกมาเสร็จ
ใช่ใช่
ไม่น่ากลัวเลย แล้วไอ้
ไม่น่ากลัวหรอกก็คนฉีดนะอืมดี
อีตัวที่ลูกฉีดอ่ะ ลูกฉีดของเอ่อ Oxford University
เอ่อของแม่ต้องใช้ของกล้าเซเนกาของแม่คนแก่
ของมหาลัยออกซฟอร์ด อืมอ๋อเหรอ เมืองไทยไม่ใช้ของจีนใช่ปะ
ของจีนด้วยไม่ใช่ของหลายประเทศอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ทีนี้ของคนแก่มันต้องอีกอีกอย่างหนึ่งก็ให้ฉีดอีกอย่างหนึ่งหกสิบขึ้นก็ให้ฉีดอีกอย่างหนึ่งไอ้ไอ้หนึ่งของเซเนกาเนี่ย
เหรอ เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าแขนมันตึงๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs>
เออเดี๋ยวนายจะเจ็บก็ได้
เออเดี๋ยวมันอาจจะเจ็บก็ได้เขาบอกว่า หรือว่าอาจจะง่วงนอนภายในวันสองวันนู่นนี่นั่นอะไรยังไง
เออก็บอกไป
แล้วเขาก็บอกอีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบสองอาทิตย์ทีนี้ทางทางเนี่ยทางศูนย์วัคซีนเนี่ยเขาก็จะโทรมาตามเออส่งข้อความมาตามให้ลูกไป ให้ลูกไปฉีดรอบที่สอง รอบสุดท้าย
เออต้องฉีดสองเข็ม
ใช่ก็อีก
ฉีดสองเข็มอ่ะ
ใช่ ตอนนี้มันเดือนมีนานี่
แล้ว
อืม ว่าลูกว่าเดี๋ยวลูกจะออกไปซื้อของซื้อของหน่อยเพราะว่า วันนี้ทอมไปเอาเครื่องไอ้นั้นเตาเผาบาร์บีคิวจากที่ เอ่อที่ นั่นแหละที่บ้านยา
ของยาย
เตา ของยาย อืมเอามาไว้ที่ที่บ้านเราไว้ทำแบบว่ารู้สึกวันนี้มันจะทำบาร์บีคิวกิน ให้ลูกกิน
นี่แม่แม่แม่นอนนอนหลับแม่นอนหลับไปกลางวันแล้วแม่ฝันว่ามีคนไม่ใครก็ไม่รู้มายื่นพระให้องค์แล้วแม่ก็ยกมือไหว้แล้วแม่ก็ตกใจตื่น
เหรอ
เออ
อืม ฝันดีฝันดีฝันดี
เจดีย์นี่แหลมเปียบเลยเออใช่เจดีย์นี่แหลมเปียบเลย
ฝันดีฝันดี
พระองค์เล็กๆกันนะเออ
ฝันดีฝันดี
นี่ก็ไปยกมือไหว้ตกใจตื่นเออ
อืมดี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 
คนดีเถิดนะคนดี
ฝันด
โอ้ยีแจ๊ค นี่แล้วแม่คืนแม่คืนแม่เล่าให้ฟังหรือยังอ่ะ
อย่างแม่ละ
ที่ว่าพ่อมาน่ะ
อ๋อแม่ยังไม่เล่าให้ฟังพ่อมาหาเหรอ
เออ เออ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 เมื่อคืนเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นแม่นอนหลับเดี๋ยวตอนที่แม่บอกแกว่าแม่ไม่ค่อยสบายลูกนะไปลากของเอาแล้วแม่ก็นอนหลับไปเลยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แม่ตื่นขึ้นมา ฉันฉันไม่ได้ส่งมาแล้วแม่ตื่นขึ้นมาประมาณห้าทุ่มเออห้าทุ่มแม่หลับไปเนี่ยตื่นมาห้าทุ่มเออใช่ใช่
อืม
แล้วแม่ก็บอกว่า อะไรที่นี่แม่ไปนั่งดูรายการนี่กูก็เข้าตัวตลกไปในโทรทัศน์ไอ้แชมป์มันมันแสดงละครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแล้วพ่อนั่งอยู่ข้างหน้าหน้าแม่พ่อน่ะอ้วนใส่เสื้อสีฟ้าเห็นไหมแม่ก็อ้าวพ่อมึง
อืม
อันไหนว่าจะไปดูก็ทำผิดกันนะเดี๋ยวไปไปไปดูกันไปกับแม่นะที่จะมานั่งอยู่หน้าแม่
อืมความฝัน
อ้วนจะเสื้อฟ้า
อืม
เสื้อผ้าใช้ตรงนั้นที่แกใส่ที่เราให้ทำบุญไปใครๆก็แล้วก็แม่มาทำบุญไปแม่ก็บอกให้กรวดน้ำให้พ่อให้ลุงด้วยนะที่แม่ให้ใครไปอ่ะแจม
ที่แม่บริจาคไปอะนะอืม
ให้ใครไปแม่ก็บอก เอออยากไปแล้วก็บอก
ก็ดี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  ดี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  ดีแล้วแหละ
เออ แกอ้วนนะแจมแกอ้วนแกบอกอุ้ยแกมานั่งบังแม่ได้ยังไงเนี่ย
อืม โคตรเงียบเลยอ่ะ ดูดิคะ นี่ <laughs> อย่างว่านะ มันล็อกดาวน์เพื่อนๆ เข้า pound shop กัน หนึ่งวันถัดไปเพื่อนๆ วันนี้วันต่อมานะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนี้ รู้สึกเจ็บแขนค่ะ เจ็บนิดๆ ไม่ได้เจ็บเยอะอะไรเพื่อนๆ ไม่มีอาการเพลียใดๆนะคะ เพียงแค่ว่าเจ็บแขนนิดนึงนะคะ ตึ๊บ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 นะ เดี๋ยวรอดูอีกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเพลียหรือเปล่า แต่บางคนเนี่ยเขามีอาการเพลีย แต่ฉันไม่มีอาการเพลีย ไม่มีอาการรู้สึกเป็นไข้ใดๆเลย แค่เจ็บแขนนิดเดียวเท่านั้น